พระยอดขุนพล กุศาลเจ้า จังหวัดเชียงใหม่ ลงทอง ด้านหน้าพระ คาถาพระยอดขุนพล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะมรตะวิสิสะลิง สัพพะมรตะวิสิสะลิง สัพพะมรตะวิสิสะริง พุทโธหะเวรคติ ธัมมจาริง ฉัตตังมหันตังวิยะวัสสกาเร นะฉัตตัง พุทธธัมมสังฆะ โอมชัยยะมหาชัย พระพุทธเจ้ากันภัย สวาหะ พุทโธหะเวรคติ ธัมมจาริง ฉัตตังมหันตัง วิยะวัสสกาเล นะฉัตตัง พุทธธัมมสังฆะ โอมชัยยะมหาชัย พระพุทธเจ้ากันภัย สวาหะ พุทโธหะเวรคติ ธัมมจาริง ฉัตตังมหันตังวิยะวัสสกาเล นะฉัตตัง พุทธธัมมสังฆะ โอมชัยยะมหาชัย พระพุทธเจ้ากันภัย สวาหะ สาธุ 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 พุทธคุณ สูงยิ่งนักแล